สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงวิธีการดูแลเช็ดกระจกบ้านที่มีหน้าต่างประตูกระจกเยอะๆทั้งหลังแบบบ้านเรา ให้ประหยัดเวลาและไม่เหนื่อย จากแต่ก่อนเราใช้ผ้าผืนเล็กๆมาเช็ดกระจกกว่าจะเสร็จหมดหลังแทบเป็นลมเลยค่ะ ตอนนี้เราค้นพบว่าเอาไม้ถูพื้นมาเช็ดกระจกทั้งสะดวกง่ายประหยัดเวลาไปดูวิธีกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการหาไม้ถูพื้นที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ เราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้า แล้วก็เห็นว่าร้านขายอุปกรณ์ทำความสะอาดทั่วไปก็มีขาย เขาแถมผ้ามาให้สี่ผืน จากนั้นก็ฉีดน้ำยาเช็ดกระจกลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาไม้ม็อบถูพื้น ถูขึ้นลงไปที่บานกระจก บ้านของเราเป็นกระจกแผ่นใหญ่นะคะ ใช้วิธีนี้เช็ดแป๊บเดียวก็เสร็จ เอาผลงานหลังเช็ดมาให้ดู กระจกใสเอี่ยมกิ๊กเลยค่ะ